ทีนี้เรามาดูคำว่า Center of Peace นะ Center of Peace คืออะไร Center of Peace ก็คือจุดศูนย์กลางแห่งสันติสุข ที่ทุกชีวิตมีเหมือนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์ไหนก็ตามนะ มีเหมือนเหมือนกัน ที่เราเรียกว่า Center of Body หรือว่าศูนย์กลางกายฐานที่ 7 อยู่เหนือสะดือ 2 นิ้วมือ สัดส่วนตรงนี้นี่แปลกมากเลย ทำไม พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีท่านค้นไปเจอตรงนี้ถือว่าอัศจรรย์มากเนี่ย เพราะว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ยมีความสมดุลของร่างกายอยู่นะ ถ้าเราวัดได้จริงเนี่ยเราจะพบว่าร่างกายเรายาว1 วาหนา1 คืบ นะกว้าง1 ศอก ยาววาหนาคืบกว้างศอก เอา ตัวเราเองนะต้องเป็นศอกของเราเองวาของเราเองเนี่ยเราจะพบตัวเราเนี่ยสัดส่วนคงที่เป๊ะๆเลย ตามนี้เลยยาววาหนาคืบกว้างศอก แล้วถ้าเราเอาความยาว1 วามาแบ่งครึ่ง เราจะพบว่าศูนย์กลางของร่างกายของเราอยู่ประมาณไหน ถ้าวัดกันเป๊ะๆจริงเราจะเจอว่าอยู่เหนือสะดือ2 นิ้วมือพอดี นักวิทยาศาสตร์ครั้งที่แล้วก็ได้มาเปิดครั้งหนึ่งแต่อยากจะตอกย้ำให้กับผู้ที่ยังไม่ได้ดูว่าเรามีวิธีการหา
You to line up your nose
จุดศูนย์กลางของร่างกายอย่างไรนะ
line right here. Okay.
อันนี้นักวิทยาศาสตร์
Now, I'd like you to move your left foot without moving
นะ ท่าน ก็ทำหน้าที่
anything else and keep your nose right on that line.
มีเด็กท่านหนึ่งนะ
Hey, it went off.
มา ฝึกนะมาหามันเป็นตัวแทนในการ
Do the same thing again, but move anything else, please.
หาจุดศูนย์กลาง ของร่างกาย
Without moving anything else. Keep your nose on that line.
ถ้าในภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่า center of gravity ก็คือ
Now, you raise your hand right away.
เป็นจุดที่
What you were really doing,
ร่างกายสมดุล
I want to say, keeping your center of gravity.
ที่สุด นะ ถ้าเราเอา
That?
อะไรก็ตามไปจับ ไว้ที่จุดนั้นอ่ะ
Well, you've heard of it. Do you know what it is?
ของวัตถุอะไรก็ตามนะ
It's an imaginary
ที่ center of gravity เนี่ย
where gravity seems to be concentrated.
วัตถุนั้นจะอยู่นิ่งๆวัตถุนั้น
And every system,
จะไม่
including our system at the moment, has a center of gravity.
คือมันจะ balance มันจะไม่
What you were trying to do
ขยับมันจะไม่เอียงมันจะไม่โยถ้าเราไปจับจุดนี้ได้
was semicircular canals in your
นะ
giving you information
center of gravity
about whether you're balanced or not,
นี่ฝรั่งท่านนี้ ก็
and trying to keep your center of gravity with that kind of support.
เชิญอาสา สมัครนะเด็กมาหาว่า center of gravity ของเด็กคนนี้อยู่ที่ไหน
So let's find out where your center of gravity is. I made a little teeter-totter.
นะ
So lie down on it. Put your hand here, okay? Like that.
เมื่อกี้ นี้ยืนตรง
Now, you know you can have a belt on one side of the teeter-totter and a child on the other.
ก็ เห็นใน กระจก ว่าตรง กลาง
You can move them back and forth until you get
ร่างกายอยู่ด้านหนึ่ง ทีนี้มานอนดูว่า
them perfectly balanced. That means the center of gravity of that little system
ตรง มาโยกมา กระดกนี่นะแล้วหาจุด
is
ที่
right over the center point of the teeter-totter.
ร่างกายเนี้ย นะ
So you got to move down that way, right?
พอดีเลย คือม้าสองข้างเนี้ย balance พอดี
A little more. A little more. Almost.
ก็จะเจอว่าจุดกลางของร่างกายที่
There you go. Now, your center of gravity
จุดหมุนเนี่ยทำให้ร่างกายนิ่งที่สุด
is directly above
อยู่ตรงไหน ทีนี้
the pivot point Of the teeter-totter, which is right there.
ท่านก็
So I'm going to mark
mark เอาไว้
at that.
แบบหยาบๆว่าอ๋อนี่นะ
Now
ส ติกเกอร์แปะไว้ที่ร่างกายว่า
stand on the teeter-totter.
นี่คือภาคตัดขวางเนี่ย
Notice how you automatically stood so that your
อยู่ประมาณนี้ ทีนี้ก็ balance แบบ
center of gravity is directly over the center of the teeter-totter.
แนวตั้งบ้าง นะ ภาคตั้งก็ประมาณนี้เนี่ยนะ
So I'm going to mark that point.
เนี่ยเขาก็หากัน แบบเนี้ยเรียกว่า
That's not your center of gravity.
center of gravity
The center of gravity is inside of you,
ทีนี้
right in a line with this and this and this and this.
จุดนี้มี ความสำคัญอย่างไร ถ้าเรา
Now try
นั่งนอนยืนเดิน แล้ว ผิดท่า
again with your nose right on the line,
เรามีโอกาสที่ จะ
and notice
ล้มได้ นะ
that your center of gravity is right on it.
อันนี้เขาจะให้เช็คดูว่าแนว
It might move a little bit because you have a loose
ดิ่งได้ไหม นะ
sweater on, but okay.
แนวดิ่งได้ เอาละพอแนวดิ่ง
Now move your left foot and your right hand to keep your nose.
ได้ นักวิทยาศาสตร์ก็
See what happens?
ให้เด็กทดลอง ถ้าทำ
And now your
ท่าอะไรก็ตาม ที่
nose and your center of gravity
ร่างกายเราไม่สมดุล
lined up with that. Now that you know where the center of gravity is, you can tricks on it.
หรือ ว่า แรงที่มันดึงร่างกายนั้นมันทำให้
Stand against the
แรงโน้มถ่วงเนี่ย
put your feet right up against the door.
มัน ล้ำไปจาก สุดจุด center of gravity เนี่ย
I'm going to put a book down here on the floor.
คนจะ ทรงตัวอยู่ไม่ได้นะ
What I want you to do is to pick up the book.
ที่เอาเรื่องนี้มาพูด เพราะว่าอยากให้ทุกท่านให้ความ
Now sit down again.
สำคัญ กับท่านั่งเช่นกัน
Try this on your father. Even a strong man like this
ถึงแม้ว่าเวลาเราไปปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยเราอาจ
probably cannot
จะคิดว่าเอานั่งท่าไหนก็ได้ขอให้ใจสบายอันนั้นถูก
with the whole finger.
แต่ถ้ามีโอกาสมันแปลกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราใจนิ่งอ่ะ เราจะพบว่า ร่างกายเราจะกลับเข้ามาตรงโดยอัตโนมัติ คือมือเนี่ยมันจะกลับเข้ามาที่หน้าตัก แล้วหลังก็จะเหยียดตรงขึ้นมา อัตโนมัติเลยเมื่อใจนิ่งนะเมื่อใจนิ่งแต่ตอนแรกที่นั่งไม่เป็นไรไม่ต้องไปเกรงเรานั่งเอาธรรมะไม่ใช่นั่งเอาท่าสวยดังนั้นก็บอกให้เห็นความสำคัญแล้วบอกให้เห็นความอัศจรรย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ว่าท่านไปค้นจุดนี้เจอเนี่ย ก็ต้องบอกว่านักวิทยาศาสตร์ ก็ตามหลังนะก็ตามหลังนะแล้วหลวงปู่บอกละเอียดกว่านี้อีกนะแต่นี่คือเขาทำแค่หยาบๆนะนี่คือ center of gravity